สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง The Ghost Tale เรื่องผีผีขอเสนอ
วิญญาณ ในเงาสงคราม เรื่องนี้เกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เมื่อกองทัพญี่ปุ่นเข้ายึดครองประเทศไทย ในช่วงสงครามมหาเอเชียบูรพา กรุงเทพกลายเป็นศูนย์กลางของความวุ่นวายและความหวาดกลัว บ้านเรือนที่เคยสงบสุข ต้องเผชิญกับการรุกรานและความรุนแรง ผู้คนต่างพยายามเอาชีวิตรอด จากการสู้รบ และความขัดแย้งที่เกิดขึ้นทุกวินาที คุณพิมพ์ หญิงสาวอายุ ยี่สิบสอง ปี อาศัยอยู่ในบ้านไม้เก่าแก่ย่านพระนคร กับครอบครัว บ้านของเธอเคยเป็นบ้านที่อบอุ่น แต่เมื่อสงครามเริ่มต้นขึ้น ความสงบสุขในชีวิตของคุณพิมพ์และครอบครัวก็หายไป วันหนึ่งขณะที่เธอกับครอบครัว กำลังหลบซ่อนจากการโจมตีทางอากาศ เธอได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับกองทัพญี่ปุ่น ที่มาตั้งค่ายพักทหาร ไม่ไกลจากบ้านของเธอ ในคืนที่ดูเงียบสงบ แต่ท่ามกลางความมืดมิด คุณพิมพ์ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากถนนหน้าบ้าน เสียงนั้นชัดเจน ราวกับว่า มีใครบางคน เดินผ่านไปมาอยู่ในยามวิกาล ทว่า เมื่อเธอแอบมองออกไปนอกหน้าต่าง กลับไม่เห็นใครเลย มีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องผ่านถนนโล่งๆและเงาต้นไม้ไหวลู่ตามแรงลม หลายวันต่อมา กองทัพญี่ปุ่นเข้าควบคุมพื้นที่ และเริ่มยึดอาคารหลายแห่ง เพื่อใช้เป็นที่ตั้งกองทหาร บ้านของคุณพิมพ์ ได้รับคำสั่งให้อพยพในทันที แต่ด้วยความจำเป็นและไม่รู้จะไปที่ไหน ครอบครัวของคุณพิมพ์ตัดสินใจ ซ่อนตัวอยู่ในห้องลับที่ใต้ถุนบ้าน หวังว่าจะไม่มีใครพบเจอพวกเขา คืนหนึ่ง ขณะที่คุณพิมพ์และครอบครัวหลบซ่อนในห้องลับ เสียงฝีเท้าหนักๆ กลับมาดังอีกครั้ง คราวนี้มันดังมาจากในบ้าน คุณพิมพ์รู้สึกว่ามีบางสิ่งไม่ปกติ แต่เธอก็พยายามกล่อมตัวเองว่ามันคงเป็นเพียงทหารญี่ปุ่นที่เข้ามาตรวจบ้านตามปกติ แต่เมื่อเธอแอบฟังเสียงฝีเท้านั้น มันกลับเดินช้ากว่าปกติ และบางครั้งก็หยุดนิ่งอยู่หน้าห้องที่พวกเขาหลบซ่อนอยู่ ทุกคนในบ้านนั่งตัวแข็งทื่อ หายใจเบาๆ กลัวว่าผู้บุกรุกจะพบพวกเขา แต่เสียงฝีเท้านั้นก็เดินผ่านไปโดยไม่เปิดประตู รุ่งเช้า คุณพิมพ์ตัดสินใจบอกพ่อของเธอถึงสิ่งที่เธอได้ยิน แต่พ่อของเธอบอกว่าไม่ต้องกังวล มันอาจเป็นแค่ทหารตรวจตราทั่วไป ทว่าในคืนนั้นเอง เหตุการณ์ก็ยิ่งทวีความแปลกประหลาด คุณพิมพ์ตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่ในบ้าน เป็นเสียงสนทนาเป็นภาษาญี่ปุ่น และเสียงนั้นดูเหมือนใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ราวกับว่ามีคนอยู่ในบ้านของเธอ แต่เมื่อเธอฟังดีๆ เธอสังเกตว่ามีเสียงหนึ่งฟังดูแตกต่างออกไป เป็นเสียงของหญิงสาวไทยที่ฟังดูโศกเศร้า
ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยฉันหนาวเหลือเกินหนาวเหลือเกิน
เสียงนั้นดังก้องในความเงียบกลางดึก คุณพิมพ์รู้สึกขนลุกและตัดสินใจ เดินไปดูที่ต้นเสียง เธอเดินผ่านโถงบ้านที่มืดมิด จนกระทั่งเธอเห็นเงาร่างเลือนลางของหญิงสาวในชุดสมัยก่อน นั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ที่มุมห้อง ผมยาวสยายลงมาปิดใบหน้า และเสื้อผ้าของเธอชุ่มไปด้วยน้ำที่เหมือนจะมาจากฝน คุณพิมพ์ตะลึงงัน เธอไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ หญิงสาวคนนั้น ค่อยๆหันมามองเธอ ใบหน้าซีดขาว ดวงตาว่างเปล่า ราวกับวิญญาณที่หลงทาง
ช่วยฉันด้วย
เสียงนั้นยังคงดังขึ้นเบาๆคุณพิมพ์หันหลังกลับทันที เธอวิ่งกลับไปที่ห้องลับของครอบครัว แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไป เธอก็เห็นสมาชิกครอบครัว นั่งกอดกันแน่น เงียบงันไม่พูดอะไร เพราะพวกเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าและเสียงร้องไห้เช่นกัน หลายวันต่อมา คุณพิมพ์ได้ยินจากเพื่อนบ้านว่า บ้านหลังข้างๆที่ถูกกองทัพญี่ปุ่นยึดไว้ เคยเป็นที่ตั้งของฐานทัพชั่วคราว และมีหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่ง ถูกทหารญี่ปุ่นจับตัวไปกักขัง และทรมานจนเสียชีวิตในที่นั้น เธอถูกทิ้งไว้ในสภาพที่ทรมาน และหลายคนบอกว่า วิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ในย่านนี้ รอคอยความยุติธรรมที่ไม่มีวันมาถึง ทุกคืนหลังจากนั้น คุณพิมพ์และครอบครัว จะได้ยินเสียงฝีเท้าลึกลับ และเสียงร้องไห้ของหญิงสาวคนนั้น พวกเขาไม่กล้าออกจากห้องลับ และทุกครั้งที่มีเสียง คุณพิมพ์จะสวดมนต์ภาวนา ให้วิญญาณนั้นสงบลง ในคืนสุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะหนีออกจากบ้าน คุณพิมพ์เห็นเงาร่างของหญิงสาวคนนั้นเป็นครั้งสุดท้าย เธอยืนอยู่ที่หน้าบ้าน มองไปทางถนนที่ไม่มีใครสัญจร ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความอ้างว้าง ราวกับกำลังรอใครบางคนที่ไม่มีวันกลับมา สงครามจบลง แต่เงาของมันยังคงหลงเหลืออยู่ในวิญญาณของผู้คน